เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
สวัสดี เฮ้ย ผมเอง Blippi ผมกำลังชื่นชมฟองสบู่อยู่ครับ <laughs> ผมชอบฟองสบู่มากล่ะ และคุณล่ะ ใช่ ในตอนนี้เราจะได้เจอคนเก่งๆ คนหนึ่งครับ ที่รู้จักกับฟองสบู่เป็นอย่างดี พร้อมหรือยัง ไปกันเลย ว้าวสุดยอดไปเลย
ขอบคุณ Blippi
ครับ เออเดี๋ยวคุณชื่ออะไรครับ
โอ้ฉันเมแกนนักเล่นฟองสบู่ค่ะ
นักเล่นฟองสบู่เหรอ หมายความว่าไงอะ
คือฉันทำลูกโป่งได้ทุกแบบเลย
โอ้โห ฟองสบู่ของชอบผมเลยเอองั้นทำให้ดูหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้สิ จะทำฟองใหญ่ให้ดู
ว้าว ฟองสบู่ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย
ให้ทำฟองเล็กก็ได้นะ
<laughs> จริงเหรอ
อือหือ
เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยครับ ว้าว ดูสิ ฟองสบู่ลูกเล็กๆ เมแกนได้ทำฟองสบู่ลูกใหญ่ และฟองสบู่ลูกเล็ก ว้าว เจ๋งสุดๆไปเลย ขอลองได้ไหม
เอาสิคะ
อู้เอาละเริ่มไงดี
คุณอยากได้กระทาฟองสบู่แบบไหนก็ได้ค่ะ
โอเค งั้นเอาอันนี้ ว้าว อันนี้วงกลมวงใหญ่ สวัสดี <laughs> เอาละไงต่อ
คุณก็เอามาวางแนบลงไปในน้ำสบู่
โอเค
ให้แน่ใจว่าเปียกทั่วแล้ว
โอเค แบบนี้นะ
จากนั้นยกขึ้นและโบกไปมา
ว้าว <laughs> สวยมากเลย ตามผมบ้าง สาม สอง หนึ่ง ว้าว <laughs> แตกจนได้ <laughs> เอาละสาม สอง หนึ่ง ว้าว <laughs> แตกอีกแล้ว สนุกจังเลย ว้าว ฟองสบู่ลูกเล็กๆ ว้าว <laughs> เล่นฟองสบู่สนุกจัง ปุ๊บ <laughs> มันเจ๋งมากที่อุปกรณ์พวกนี้สีสันสดใสครับ โอ้นี่ อย่างอันนี้ อันนี้มีสีเหลืองครับกับสีเขียว
อันนี้สีแดงกับสีฟ้า
ว้าว สีสวยมากเลย หลายสียิ่งชอบ
สังเกตหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เวลาสร้างลูกโป่ง ในลูกโป่งมีสีครบทุกสีเลยล่ะ
โอ้จริงด้วย เห็นแล้วเหมือนสีของสายรุ้งเลยอ่ะ เป็นไปได้ไง
ใช่ค่ะ คือแสงส่องมาที่ฟองสบู่แล้วสะท้อน เราเลยเห็นสีต่างๆ เหมือนสายรุ้ง
ว้าว ผมชอบสายรุ้ง รู้ไหมสายรุ้งมีสีอะไรบ้างครับ
รู้สิคะ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีคราม และสีม่วง
ว้าว สีสัน สายรุ้งและฟองสบู่ <laughs> ว้าว <laughs> วิ อันนี้คือสามเหลี่ยมครับ
อันนี้เป็นรูปดาว
อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อันนี้รูปหัวใจ
และอันนี้รูปดอกไม้ <laughs>
สังเกตไหมคะ ฟองสบู่ทุกอันที่ได้เป็นรูปวงกลมทั้งนั้นเลย
จริงเหรอ ทำไมล่ะ
นั่นเพราะไม่ว่าเราใช้รูปร่างอะไร ฟองสบู่จะเป็นวงกลมเสมอ เพราะวงกลมเป็นรูปทรงเดียวที่ฟองสบู่เกิดได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจ๋งดีนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ เว้นแต่จะใช้ฟองสบู่วิเศษแบบนี้ ว้าว แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <laughs> ว้าว <laughs> วิ <laughs> ว้าว
<laughs> นี่ฉันมีฟองสบู่พิเศษมาให้คุณด้วย
จริงเหรอ มันวิเศษยังไงเหรอครับ
คือฉันทำฟองสบู่รูปแมลงได้
ว้าว จริงเหรอ แมลงรูปอะไรอ่ะ
อืม ฉันใบ้ให้ทายดีกว่า
ก็ได้ ผมพร้อมแล้ว
คือมันชอบคลานอยู่ตามพื้น
โอเค
มันชอบกินผัก
อืม ผมก็ชอบกินผัก
แล้วเดี๋ยวพอโตขึ้นจะลอกคราบด้วย
ลอกคราบเหรอ รู้แล้วว่าแมลงอะไร ต้องเป็นหนอนผีเสื้อแน่เลย
<laughs> ถูกต้องค่ะ Blippi
โอเค มาดูฟองสบู่รูปนี้กัน
เอาละก่อนอื่นต้องใช้คทาวงกลมสีฟ้ากับหลอดสีเหลือง
ว้าว
วุ๊บ
แจ๋ว ว้าว ดูเหมือนจะเอาฟองวงกลมหนึ่งอันไว้บนฟองวงกลมอีกอันหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว ฟองวงกลมอีกลูกแล้ว ตอนนี้มีฟองวงกลมสามลูกติดกันแล้ว หนึ่ง สอง สาม ฮะ สี่ ว้าว ฮะ ฮะ แล้วก็อีกอัน ห้าวงครับ อ้าว เหลือฟองสีลูกแล้วอ่ะ <laughs> เก่งมาก ว้าว ผมว่าหนอนผีเสื้อสวยดีครับ ตอนที่ลอกคราบแล้วนะ เออนี่ เออเออผม ผมเห็นมันลอกคราบแล้วเป็นแมลงอะไรนะ ใช่ พอลอกคราบแล้ว มันก็จะกลายเป็นผีเสื้อ เอาละนะ วู้ฮู้ฟองสบู่มีผีเสื้อ ฟองสบู่หนอนผีเสื้อ ฮ่าฮ่าวู้ฮู้ ฮ่าฮ่า วี ว้าว ดูนี่สิ ฟองสบู่ก้อนเมฆ ผมเจาะได้ไหม
เอาสิ
เจาะแล้วนะ ว้าว ว้าว ผมชอบเจาะให้มันแตกจัง <laughs> วี <laughs> ว้าว <laughs> วู้ฮู้ เย้ <laughs> ว้าว ลูกใหญ่มากเลย ว้าว <laughs> โอ้ ว้าว <laughs> วันนี้ได้เรียนเรื่องฟองสบู่เยอะเลยครับ ได้เรียกสีของคทา สีของฟองสบู่เอง รูปทรงของคทาได้เรียนด้วยว่าบางอันมันก็ใหญ่ บางอันก็เล็กนิดเดียว แต่ที่ลืมไม่ได้เลยคือแมลงตัวน้อยๆ <laughs> แล้วนี่ล่ะ
เอาละฉันมีคาถาฟองสบู่ใหญ่ยักษ์ให้คุณดู
โอ้โห ผมชอบฟองสบู่ยักษ์ <laughs> คุณจะทำอะไรอ่ะ
แล้วคุณจะประหลาดใจ
อ๋อโอเค อยากประหลาดใจแล้วสิ
ก่อนอื่นอยากให้คุณยืนตรงกลางวงกลมก่อนค่ะ
ได้เลย
เอาละหลับตา
ได้เลย
ลืมตาได้
<laughs> ว้าว ดูสิ ผมอยู่ในฟองสบู่ โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลย ขออีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> เอาละ ขึ้นมาเลย ว้าว <laughs> ผมว่ายน้ำอยู่ในฟองสบู่วิ <laughs> เจ๋ง ว้าว นี่อะไรครับ
นี่ลูกบอลสายรุ้งค่ะ
ว้าว ลูกบอลสายรุ้งทำให้ดูหน่อยสิครับ
ก่อนอื่นก็กางมันออก
โอ้โห
จากนั้นก็หมุนไปรอบๆ
ว้าว ฟองสบู่เต็มเลยอ่ะ ที่เรียกว่าลูกบอลสายรุ้ง เพราะว่ามันมีหลายสีแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณเมแกนมากที่วันนี้แนะนำให้เรารู้จักกับฟองสบู่ครับ
ขอบคุณ Blippi ที่เชิญฉันมาค่ะ
<laughs> เยี่ยมมาก เอาละไว้เจอกันครับ
บาย
ว้าว วู้ <laughs> ผมเต้นท่าฟองสบู่ ว้าว เพราะ <laughs> สนุกดีนะที่ได้เรียนเรื่องฟองสบู่ไปกับคุณนะครับ ทั้งรูปทรง ขนาดและแมลงด้วย เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละไว้เจอกัน
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์รีปี รีปี เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi